คุณคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก
เมื่อเช้า พ่อฉันโทรมาบอกว่า พ่อป่วยหนักมาก แล้วพี่สาวฉันก็ไม่ว่างด้วยสิ เดี๋ยวฉันต้องไปดูแลพ่อด่วน
ไม่เป็นไรนะ คุณไปดูแลพ่อคุณเถอะ ไม่ต้องห่วงผม ผมดูแลตัวเองได้
แต่ฉันเป็นห่วงคุณนี่คะ ฉันก็เลยหาแม่บ้านมาดูแลคุณ
โหยไม่เห็นต้องลำบากจ้างแม่บ้านมาเลย ผมดูแลตัวเองได้นะ
เอ้า มาถึงแล้วเหรอ โอเคจ้ะ เข้ามาเลยนะ ไม่ทันแล้วค่ะคุณ แม่บ้านมาแล้ว นั่งก่อนสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณฝ้าย สวัสดีค่ะคุณ
อ๋อ นี่พี่เหวินสามีฉันเองจ้ะ คนที่ฉันจะให้เธอมาดูแลตอนที่ฉันไม่อยู่น่ะ
สวัสดีค่ะคุณเหวิน
สวัสดีจ้า
อืม งั้นเรารีบไปดูห้องนอนของเธอกันเถอะ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปด้วยสิ กลัวรถติด ตามฉันมาเลยนะ
ที่เธอเข้ามาในห้องฉันได้ไงเนี่ย
คุณเหวินคะ ฉันชอบคุณนะคะ ไหนๆเมียคุณก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ เรามาหาอะไรทำกันไหมคะ
แต่เมียฉันจ้างเธอมาเป็นแม่บ้านนะ ไม่ใช่
คุณอย่าลืมสิคะ ว่าเมียของคุณน่ะ จ้างฉันให้มาดูแลคุณแทนเขานะคะ
อ๋อ ก็ได้
โอ๊ย นี่คุณหวานคุณจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ
เธอกลับไปที่ห้องของเธอซะ ฉันจะพักผ่อน
กับข้าวที่ฉันทำอร่อยถูกปากไหมคะ
ออกไปห่างๆตัวฉันนะ ถ้าเธอไม่อยากตกงานอะ
แหมแหมฉันรู้นะคะว่าคุณก็ต้องการ ฉันไม่เอ่ยปากบอกเมียคุณหรอกค่ะ
เธอนี่มันจริง ๆ เลย ฉันไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดกับเธอแล้วเนี่ย
นี่ขวนขวน ทีเนี้ยแหละ ฉันก็จะได้เป็นนายหญิง ในบ้านหลังแทนที่ไฟสักที ใช้วิธีนี้แหละเว้ย
ที่รัก มาแล้วเหรอครับ ผมคิดถึงคุณจังเลย
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ ช่วงที่ฉันไม่อยู่บ้าน
ก็เป็นอย่างที่เห็นแหละค่ะ
นี่มันอะไรกัน เธอท้องเหรอแก้ว
ก็ใช่สิคะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าสามีของคุณอะทำฉันท้อง
ไม่นะฝ้าย ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับแก้วเลยนะฝ้าย
อย่ามาแก้ตัว ก็นี่ไงหลักฐาน
ฉันไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนี้
งั้นก็ให้สามีของคุณอะมารับผิดชอบฉันซะ ไม่งั้นฉันจะดำเนินคดีแน่
คุณต้องเชื่อผมนะฝ้าย อีนี่มันใส่ร้ายผม ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเลย
อย่ามาตอแหลหน่อยเลย ลูกในท้องฉันน่ะ ก็เป็นลูกของ
ลูกหมาข้างทางละสิ ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะแก้ว เธอมาอยู่บ้านฉันแค่ไม่กี่วัน เธอจะท้องได้ยังไง แต่ฉันจะบอกให้ฟังนะสามีของฉันน่ะ เขาเป็นหมันเขาจะเอาน้ำยาที่ไหน มาทำให้เธอท้องล่ะ
อะไรนะ นี่คุณเป็นหมันเหรอ
ออกไปจากบ้านฉันซะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ
ใช่ ออกไปจากบ้านฉันซะอีนางเพชรสยา คิดจะมาจับผู้ชายด้วยวิธีสกปรกแบบเนี้ยนะ ออกไป
นี่พวกแก
ที่รัก ขอบคุณนะครับที่เชื่อใจผม
ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณซื่อสัตย์กับฉัน ขอบคุณนะคะ
ว่าแต่ทำไมคุณถึงเชื่อใจผมล่ะครับ
คือ ฉันแอบติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านนะสิคะ
เกือบสวยแล้วกู คุณเนี่ยร้ายไม่เบาเลยนะเนี่ย ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ